สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องช้างเฝดนะคะ วันนี้พามาดูพ่อกับลูกเขาเล่นกันนะคะ ทุกคน
นอนลงดี
วันนี้พ่อเขาอยากหยอกลูกสาวเขานะคะ เดี๋ยวมาดูเขาเล่นอะไรกัน
ตีนตีน
เอ้ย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 
เหยียบคน
เอาแล้ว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 โอ๊ยไม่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 ขาหลังขาหลังขาหลังค่ะขาหลัง โอ๊ย โอ้ยพอเหรียญนี่ยังดอกไข่มุกตกใจเบิดไปแล้วตามไปแล้วค่ะทุกคนตามไปแล้วโอ้ยเวียงเวียงมีเวียงเวียงหางค่ะเวียงหาง เวียงหางโอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ดูเขาเล่นอะไรกันนะคะ มาหล่อให้ลูกหาซื้อได้นี่ <laughs> เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วแล้วหางค่ะหาง ไข่มุกนี่เขาชอบเล่นเล่นหางกับเล่นขาหลังนะคะ
เป็นอย่าง
อาวุธประจำกายเขานะคะหางกับขาหลังนะคะ เอ้ยเอ้ยเอาอ้อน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 กันหน่อยอ้อนกันหน่อย อ้อนกันหน่อย <laughs> หนูไม่อ้อนแล้วหนูอยากเล่นนะคะตอนนี้โอ้หนีพ่อไปโอ้ย ไม่ไม่ไม่ อุ้ยหลบไม่ทันเด้ออู้เวียงเวียงอุ้ยเอาเร็วเอาเร็ว อุ้ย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 ทุกคนคะตอนนี้ไข่มุกอาละวาดแล้ว ไข่มุกอาละวาดแล้ว เอา เอาอุ้ย เอา อุ้ยพ่อเฮ็ดหยังลูกบ่เจอนี่เอาเอาเอาวิ่งอะไรมา อุ้ยตอนนี้ไข่มุกพานไปหมดแล้วค่ะทุกคน เอา อุ้ย เอาแล้วเอาแล้ว อุ้ย ดูพ่อก็หยอกอยู่ทางนี้นะคะพ่อก็ยังไม่กล้าเข้าใกล้นะคะทุกคน
เอา
<laughs> คึกแล้วเริ่มคึกแล้ว
มันมีเรื่องกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกสักหน่อยก็เริ่มมีเสียงนะคะ อุ้ยตามเร็วไม่ตามเร็วตามเร็ว <laughs> ไอ้ว่าแต่พอสิเขาไปที่นอนนั้น
แล่นลาดเลย
เออแลลัดเลย ขออภัยในเสียงลมด้วยนะคะอาจจะดังไปหน่อยนะคะอุ้ยมาเร็ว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  ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว โอ้โหตอนนี้ตามพ่อไม่ห่างแล้วนะคะทุกคน เออเออเออเขาจะทำอะไรเขาจะทำอะไร ไปเร็ว พาลูกหาวเลย บรรยากาศยิ่งได้ด้วย มีลมอย่างนี้แหละยิ่งคึก เอาเอา เอา เอา อุ้ยอย่าตีแห้ง อย่าตีไข่มุกแห้งนี่นี่ มาตีฉันเหรอ มาตีหนูเหรอ นี่นี่แถมขาหลังให้ผมเนี่ยเนี่ยนี่นี่ อ่าเริ่มมีเสียงแล้วนะคะ เสียงจะแหบหน่อยนะคะทุกคน โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาเวียงแล้วเอาเวียงแล้ว เริ่มไม่พอใจแล้วนะคะตอนนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ผ่านไปหมดแล้วอืมเสาก็ไม่เว้นนะคะ อืม เอาเอาดูทำดูทำดูทำ ดูทำ โอ้ไข่มุกจะตีลังกาค่ะ จะตีลังกา
มุก
เรียกพ่อเข้าไป
มุกจ๋า
เรียกพ่อเข้าไปนะ
มุกจ๋า
พ่อยืนตั้งหลักอยู่ตรงนี้นะ นี่เข้ามาสิก็เข้ามาสิ เออเข้ามาพ่อเข้ามา
อ่า
พ่อเข้ามา
ว้า
เป่าลมใส่พ่อ
มาเรียนมาเรียนมาเรียน
เครียดแล้วเครียดแล้วพ่อบ่เล่นน้ำ
พอแล้ว เรียนแห้ง จะทีบ
ขอโทษว่ะ นี่ เป่าลมใส่เป่าลมใส่เลย
ตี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 
เอาเอา เอา
ตีเลย ตีเลย
อ่าเป่าลมใส่พ่อนะคะ
เออ
พ่อจะตีแล้วนะคะทุกคน
เอาไปดี
พ่อจะตีแล้วโอ้ยดูหลับตาดูหลับตาอุ้ยอุ้ยไปตาลุตูนเถอะ ดูหลับตา หลับตาอันนี้เลย แต่หยอกกันนี่ไม่หลบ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 นะหลบนะ ไม่หลบเจอนะจ๊ะฮึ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  ฮึ
เสาไม่เกี่ยว
<laughs> เออเออเริ่มผ่านแล้วเริ่มผ่านแล้ว ดูสาวอ้วนของเรานะคะ
เน่เน่เน่มันบอกเกี่ยววันนี้
<laughs> จะไปชนเสา ทำอะไรพ่อไม่ได้นะคะ <laughs> จะไปชนเสานะคะ ไม่เล่นไปอีกไหม
เออ เออเออเออ
เรียกพ่อเข้าไปนะคะ
อืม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 
เรียกพ่อเข้าไป
จับมือหน่อย
ถ้าพ่อไม่เข้าไปเดี๋ยวเป่าลมใส่พ่ออีก
โอ้ไปว่ามือ
เฮ้ยโอ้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 แล้วก็แกล้ง <laughs> โอ้แล้วก็แกล้งลูก
ไปว่าไปว่า เฮ้ยมันบ่มีแนวกิน
อาปากอาปากนึกว่าแต่จะป้อนอะไร ไข่มุกนี่สายกินจริงๆนะคะทุกคน ไม่เล่นนี้ เล่นนี้ พอไปเร็ว พอไปเร็ว <laughs> ตามไปแล้ว ตามไปแล้วค่ะ ตามไปอ้อน ตามไปอ้อน หางเริ่มชี้แล้วนะคะ หางเริ่มชี้แล้ว หางเริ่มชี้แล้ว
ไม่ใช่
เอา นิ่งแล้ว อุ้ยเขาโกรธอะไรอ่ะ
มานี่มา
ไม่ลูกสาวเธอเขาเขียดอีหยังนั่น
มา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 
อุ้ย
หมุนมาพี่
นิ่งแล้ว
มามามา
เครียดแล้วนั่นเศร้าหาวแล้ว
มานี่เออใช่ป่ะ
โอ้ โอ้ <laughs> หล่อพอเขามาอ่าหล่อพอเขามา <laughs> อุ้ยฉลาดจังเลย ฉลาดมากเลยไข่มุก
อืม
นางทำท่านิ่งๆนะคะ
อืม
ฮึบ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว นี่ นี่ นี่
นอนลงนอนลง โอ้
ดูทำ ดูทำ โอ้ย
โอ้ เออมา
ไข่มุกเขาชอบให้มีคนมาเล่นกับเขานะคะ ถ้ามีเพื่อนเล่นนี่สนุกใหญ่เลยไข่มุก
เออไอ้จีน้ำ
อู้ดูทำ เบิ่งโกงดัก เบิ่งโกงดัก
ไอ้จีน้ำ
อู้หูอุ้ยเบิ่งโกงดักใส่กล่องเมีย
ไอ้จีน้ำเนาะ
โกงได้แต่อย่าตดนะลูก
ตีนแห้งปุดดิ
<laughs> แฮงจะจำมั่มนะเตะแต่ละเทือเลย อีพอสลบเลยเด้อลูก
วิ่ง ไปวิ่งก่อน หนึ่งรอบ
<laughs> เป่าใส่พ่ออีกแล้ว เป่าใส่พ่ออีกแล้ว
อืม อืม
เออเออ
อืม
นี่นี่นี่ อาวุธ อาวุธของเขานะคะ อาวุธของเขาเฮ้ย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  เออไปดักหน้าค่ะ ไปดักหน้า เออ เออไข่มุกหูหูได้ว่าพอสิไปทางไหน จ้าเอ๋ <laughs> เฮ้ยขาหลัง ขาหลังก็มาจ้า มุกพอไปแล้ว พอไปแล้ว ตามไปติดๆแล้วค่ะ ตามไปติดๆแล้ว
ขามสูงมาปั๊บนี่แน่นเลย
แฝดของเราก็อยู่นี่นะคะ
ใจเห็ดใจเหา มีเหาน้ำมือ
ไข่มุกมีเหา จำม่ำมากเลย ลูกสาวของเรา หกขวบแล้วนะคะ หกขวบแล้ว อืม ดูทำหน้า เขาคุยอะไรกันทางนี้
อืม
เขาแอบมาคุยอะไรกัน ดูดูเอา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 เอ้ยขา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  เออลอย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 จ้าลอย เดี๋ยวพอบเล่นน้ำใด อืม นี่ไงพอเครียดแล้วพอมานั่งอยู่พี่แล้วอืออือนี่หนูก็เครียดคือกันนี่นี่ นี่ คือบ่เล่นน้ำหนู
อือ
อืมเออมาอีกแล้วมาแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยกอดเสาเถียง <laughs> โอ้ย นี่
บ่เล่น
เป่าลมซะอีก มาแล้วถอยมาแล้วไม่ถอยแม่ถอยแม่ <laughs> นี่นี่โอ้ยโวยวายใหญ่แล้วค่ะทุกคนโวยวายอีกแล้วโวยวายอีกแล้ว โวยวายอีกแล้ว ทางนี้ก็เป็นอะไรไม่รู้นะคะสองแท่งอุ้ยขาหลัง <laughs>
เอ๊ะ
เอื้อ เอื้อพ่อหายแล้ว
เฮ้
เอื้อนาน นาน เล่นแรงไปแล้วเอื้อโดนพ่อดุแล้ว
มา
ทางนี้ก็เป็นอะไรไม่รู้นะคะเอา เอาเขาอยากโชว์บ้างนะคะทางนี้ อืมอืม
มันเหลือน้ำมันดอก
อืมดูทำดูทำ
ขอโทษกัน
ดูทำ
เอาแล้วฟาดขึ้นเลยกัน
เขาจะหยิบมาทำไมโอ้ยขว้างทิ้ง ไม่พอใจนะคะเดี๋ยวตอนนี้เราต้องเอาไข่มุกไปสงบสติอารมณ์ก่อนนะคะตอนนี้ไข่มุกโวยวายแล้วนะคะทุกคน โอเคค่ะยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องช้างเฝดพลายทองคำพลายทองแท่งด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปของเรานะคะ ชึบชึบชึบโอเคค่ะไปละค่ะเดี๋ยวพบกันในคลิปต่อไปนะคะ
หูดหูด
สวัสดีค่ะ
สายหูดบ่